แพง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 
สบายดีพี่น้อง
แพงแพง
ธันวาน้อยก็เป็นไข้บัดนี้หลังจากผู้ใหญ่ไข้วิทย์เท่าใดเดือนเป็นเดือนละ
37.8
บัดนี้ไข้มาขึ้นฝนตกก็เลยอายฝนถืก
ลูกข่อย
กินยาได้อลูกเด้อ
เอาบ่วงมา
เซาไวเด้อ
บ่วงมา
บ่วง
เช็ดเบิ่งนะ จับแม่ เช็ดแม่ เช็ดแม่ จับแม่
ฮะ ปวดหัวอยู่บ่ หึ
กินยา กินยาเนาะ ใหญ่ไวๆเนาะ
ไวๆ
กินยาเซาไวๆเนาะ
โอ้
เออ เซาไวๆน่ะไปบุญเนาะ
ไปบุญเนาะ
เซาไวๆน่ะไปบุญได้นี่ เซาไวๆ พาบักหำน้อยไปบุญนะนี่ พาบักหำน้อยเซานี่ หำน้อยไปบุญนะนี่นะ
ถูกเลยผู้ว่างนะคะ มันคือบวงอันไหนแท้เลย ปากมันเติงแท้นี่ จานบ่
เป็นไข้พี่น้อง
เป็นหวานเนาะ
กินยาบ่บักหำน้อย
กินยาเด้อ หวานๆเด้อ
น้ำ น้ำ น้ำ
หวานๆ หวานๆ หวาน
น้ำมาให้นี่ น้ำหม้อได้อยู่เตียงพุ้น
กินยาเด้อ มามา จั่งเซาไวเด้อลูกเด้อ เอาจั่งเซาไวเด้อ กินยาเฮาก็เซาแล้ว กินสองสามเทื่อเฮาก็เซาแล้ว
หวานๆเนาะ จักหน่อย กะเอา
อีก อีก
ให้แม่กินบ่
ห้ามกินไว้นี่
หวานดีเนาะ
น้ำ น้ำ ให้หมอกินน้ำก่อน
นั่ง นั่งลง
นั่ง เอาเร็ว กินน้ำเร็ว ดูด ดูด ดูด
กินน้ำ
น่ะ ไข่แล้ว
หวานหวาน หวาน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  มันหวาน อ่ะ กินให้ย่าเบิ่งนะ กินให้ย่าเบิ่งนะ
เอาใส่นี่มา
กินอีกจักหน่อยลูก กินอีกจักหน่อยอ่ะ
เอาอีกเร็ว กินให้ขี้เกียจเบิ่งเร็ว
ตบมือให้ได้นี่
ตบมือลิงแล้วมาตบมือเลย ตบมือเลยแล้วมาตบมือลิง
กินน้ำ กินน้ำ
กินน้ำ กินน้ำ
ดูน้ำเร็ว ดูน้ำเร็ว
เบิ่งก็สิเอาใส่ให้นี่ ใครอยากใส่
แค่แต่กินยาได้ไง
มาเอาใส่ไปดิ
มันก็กินได้อยู่ยานะ กันบ่กินยา โอ้ย
ขายแล้ว
ใส่บ่ถือ
37.8 38 นี่แห้งๆเลย ถ้าคนเฮานั่นวัดธรรมดา 35 สุด
35 36
เป็นสี่ไข่อีก เออ
เออ น่าทราบ
เออ ใส่ให้ลูก
เริ่มซื่นแล้ว เริ่มซื่น
อ่ะ กินมะกล้วยนะลูก อ่ะ กินมะกล้วยนะ
เออ กินกล้วย กล้วยหวานแท้ๆ
โอ้ บ่แม่นเนาะ บ่แม่นมะกล้วย เอาหยังวะ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่
ตบมือลิงแล้วมาตบมือได้แล้วตบมือลิง
สตรอเบอรี่ลูก
เนี่ย อ่ะ ให้น้อง
แซ่บๆแล้ว
ตบมือลิงแล้วมา เบิ่งเอ้ยกินเบิดได้เนี่ย กินไหม
เออ เขาสิยากกินนะฮะ
หิวน้ำ อยากกินน้ำแม่ได้ อยากกินน้ำแม่
โอ้ย เลยกินอะไรอ่ะ อาชากินอ่ะ เอา
กิน
เอามา
พากันกิน
กินน้ำมันนี่กินน้ำ
ดูดน้ำเร็วดูดน้ำเร็ว
ดูน้ำมานี่
ดูดน้ำดูดน้ำดูดน้ำดูดกินน้ำเร็วดูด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 อีกอยู่กินอีกกินอีก
คอกะ
แค่เสร็จน้ำลังมันน่ะ
ใส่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 ไปยังไง
โอ้โอ้โอ้คิวแมงวันจับอันนี้เช็ดแมงวันอันนี้
แนวติดเบิดบ่
ไปไปซื้อไม่
ติดหลังมาม่า
ต้มผักอะไรจะปีกก็ที่กิน
เอาไปเบียดมานี่แม่
เออไปไหวเลย
ข้างในเนี่ยเด้อมันเหี่ยเด้อเอาเจ็บบ่อนใดเจ็บบ่อนใดซี่ดูเจ็บบ่อนใด
เจ็บใส่
เจ็บในสาย
มาเลยเสร็จเห็นไหม
เจ็บวันไหนลูก
มันกินยาได้ก็
เจ็บวันขานะ
ใครแน่
เออ
บ่ได้เจ็บหัวบ่
แต่เออ
บ่แม่นนมลูกบ่แม่นนม
เมื่อก็จะแกะให้กินเด้อเช็ดโต๊ะก่อนเลยบอกแกะแล้วอันนี้เอาไปเห็ดน้ำแข็งก็ได้หยิบลงมานี่ก็ได้
ตัวนั้นเสร็จแล้วก็ห่อนเสร็จแล้วก็ห่อนเนี่ย
โอ้ยอย่ามุดมัดฮะ
เป็นยังไงลูก
มา
มาม่าลูกอันนี้มาม่ากินมาได้ใช่เนาะนอนอยู่ซื่อตอนนอนก็บ่ได้เป็นหยังดอกจับเปิงบัดนี้อ๋อโถหอนลูกเลย
สไลด์กันแน่นนี่แหละไข่ก็ยังอยากไปยังย่างยังอยู่
ใช่
อีกหน่อยมันบ่จักนอนดอก มาห้ามไข่บ่เอ้ยนอนอยู่กับไข่บ่เฮ้ย
ห้ามไก่ว่าเออเหอะ
นอนอยู่กับไข่เฮ้ยนั่งอยู่กับไข่
ใช่เช้า
เออตนนะลงพิษนะ
แซ่บบ่ลูก
กะปิได้สิ
แซ่บบ่
บวงนี่สบายดีป่าลุง
มามา
สบายดีป่าลุง
กินกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขลุดก่อน
พริกอันนี้มันบ่เผ็ดขนมขาวมันบ่เผ็ด
มาเคี้ยวมันเผ็ดบ่
พี่ซิม
เอออ้ำพุ่นล่ะแม่พอนะ
อ้าวกัดเบิ่งอะบ่เผ็ดเชยนี่นะ
ตัวมาม่า
ไม่เผ็ด
โอ้ลูกผู้ยาว
ปิ
เย็น
สบายดีพี่น้อง
ยังบ่เย็นยังหอนยังหอมกินยาก
ลูกยังตัวหอนเลย
เผ็ดเด้
ใส่ไปกินได้เนาะ
เผ็ดนะเอากัดสิหมูบ่เผ็ดเฉยหมาตัวขาวๆนะกินแต่หมากที่ขาวๆอยู่แหละ
ทำในกินข้าวเดี๋ยวขัวแล้วมาเดี๋ยวซ้าย
บ่เรียนหมักเลย
เพิ่นอยากเข้า เลี้ยวขวาแล้วมาเลี้ยวซ้าย ตีนจ้ะ
มันเป็นโต๊ะเขา
โอ้ยค่ำแล้ว เบิ่ง
แต่
ไม่แส่คืนหนึ่งก็เอาขึ้นกระแตคือกันหั่นแหละ แส่มื้อหนึ่งก็เอาขึ้นกูเห็นเขาแส่มื้อน่ะว่า ครึ่งมื้อเอาขึ้นเพราะว่าเอาหอกเชยโอ้อันนี้มัน
เป็นหยังแส่สมงเดียวมันก็ออกคือเก่า
เอาขึ้นเชยขึ้นโลดมื้อให้มันออกงอกโลดมื้อแลงนี่
บ่เผ็ดเลย
มันอบนะ
แส่เบิด เอาขึ้นไปตั้งมันไหม้เขามันแบบเขามา
เอากินบ่ลูกกินอะไร
ก่อนลูก
บ่ต้องลุกลูกบ่ต้องลุกไปมาหา
กินอะไรลูกกินอะไร
กินข้าวนี่ให้แม่
นั่งกิน
แม่ป้อนลูก มากินนะแม่ใช่ไหม มันก็อยากไปเพราะว่า
พอดีว่าซื้อข้าวปุ้นมากินว่ะแล้วครับ ค่ะข้าวปุ้น
อ่ะเห็นไหม
เผ็ดลูกมันเผ็ดอันกินบ่ได้ได้
อ่ะนี่นี่นี่ นั่งไอ้ป้อนมา อ่ะ
กินน้ำยากินน้ำยาเผ็ดอันนี้เผ็ด
มาแล้วมาแล้วอ้ำ
แต่ก็ลงไปกินละลายไปผมไปกินทะเลไปป้าโจ๊กคือมาห่อนแท้นี่ติ๊กแล้วข้างหลัง
ยังมันเสร็จตู้เย็นไว้ทุกคน ลูกของหัวตัวเองถูกกินข้าว
อาจารย์กินแบบบางทีก็จะมาเลยสาม
มามามา มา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 
กินข้างหลังเลย
อ่ะมามา
กินแล้ว
มา
เผ็ดเยอะหมากสีเขียวนะ
มาแม่ก่อนลูกแม่
เผ็ดอยู่
เบิ่งติดติด อ่ะอ่ะก่อน
เผ็ด
เออ
ติดตามมาได้เย็นเลยเด้อ เย็น เอาไว้เด้อ
ไป
เออ
กินข้าวนะแม่บ่นี่
ข้าวเนี่ย
กินข้าวเด้อ อยู่บ่อยู่กับไข่เอ้ยแม่อยากเป็น
อายคน อายคน
มันบอกกระดันมันกระเดียบอกกระดันง่ายมันจะมาถึงไอ้คนกับไข่เลย ไปอีกแหละ กับพี่ไปเนาะเต้หูดังคนขับเว้ย
จนเข้าหมักไปหน่อยก็ได้
ว่าเขาบายเขา เขาบายเขาเขาก็บายนี่นะ กับพี่นี่ละบายกินกับเขา
เด็กหน่อยตะกี้แม่นอยู่แล้วมันดูมันกิน
กินทำงานลูก
สมัยตะกี้ดัก
เออ จะบังในบายนะเขาหรือบ่บายหรือ มันบ่บายนะเขาเขาว่าเขาบายอยู่ตะกี้
ปลูกน้ำพอเด้อ ขี่เร่งเร็วขี่เร่งน้ำพอเด้อ
ขี่เร่งไป ขี่เร่งตารางไป
ขี่เร่งขึ้นเขาไป
ขี่เขาไปลง อ้าวกู
ว่าสามหมากแล้ว
แซ่บบ่
แต่ก่อนนะ เอาไปกินแบบผิดเด้ ถ้าเรากินแล้วมันชีหมาก ถ้าเราอยากกิน กินแล้วกัดกัดกัดปะไว้ค่ะนะ
อันนี้คือกระท่อมหรืออยู่ไหน
จะเล่นนะ
ยืนอยู่นี่ อ่ะยืน
อ่ะคือทะเลเด้อลูก
ก็คือบริซื้อ
ใช้เลยข้ามมา
กินหมาก สีเขียวบ่กินผิด
ลองเบิ่ง
ถ้าเราเมื่อสีหมา
เอามาเด้อ
หมากนี่แล้วสิเพชรนะบ่ อืม แม่อื่นเลย
กินเล็กมา
คือบอกเลยค่ะเขากิน
อ่ะคือเล็กเด้อคือเล็กเด้อ เล็กที่ขาเด้อ
นี่จะเล่นที่เขาเนาะ
แซ่บอยู่บ่เนย
ใหญ่ทำได้ดิ 3 4 อันนี้4 4 3 4นะคะ
เอาเด้อ เดี๋ยวกินงัว
เชื่อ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  เบิ่ง
สามหมากแล้วก็สี
อ่ะไก่ไก่
ไก่กินแล้วอ้าวห้ามกินมันไก่กินแล้ว
กินนะ
อ้าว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  เบรกมันเบรกมัน เบรกเบรก เบรก เบรกรถ เบรกรถ
ตาอะไร กินก่อน
สบายดีป่ะลูก
แซ่บเลยเหรอ
เบิดไปหน่อย
ไก่ไก่
บด
กินน้ำบ่
กิน ขี่ซาเล้งนะคนน้อยก็ได้ บ่ค่อยงอแงปานใดดอก
ขี่เร่งบ่ พอพาขี่เร่งได้บ่
หมดแดงแพงบ่
กินน้ำเร็ว กินน้ำก่อนเด้อ
กูก็บ่กินน้ำ ก็บ่กิน งัวหัวจะไปได้ตกเลย
ตั้งใส่กันเด้อ ประหยัดน้ำมัน พ่อเข็มว่า น้ำมันมันแพงว่าซั่น สุกเอากับน้องเนย พาธันวาน้อย
ขี่มันเปลืองน้ำมันหรือเปล่า
ผู้คล้องเพิ่นสุกไปสุกมากับน้องเนย ไปติ๊กน้ำฮ้อนได้เลย
ติ๊กน้ำฮ้อนนี่
เออ ถอดออกแล้วก็เสียบ <laughs> ยาวเติบอยู่ดอก ขี่ไป สุกไปสุกมาอยู่ หมอก็สิงงนะ หมอน้อยๆนะ
มีแฮง มีแฮง
จับเอื้อยเลย
เมื่อยบ่ เมื่อยแท้นะ เมื่อยเลยนะ จูงเอา จับได้ลูกเด้อ
ประหยัดน้ำมันแท้ ไปได้น้ำมันว่าอีหลีนี่พ่อเข็มว่ะ โอ้ย ก็น้อยก็ได้ พ้อกันใหม่เด้อป้าลุงเด้อ ขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่มาเบิ่งมาชม ไปนะ ซาไปนำเขาไป